สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge เคล็ดลับลดน้ำหนักที่ไม่ใช่แค่กินน้อยลงออกกำลังกายถึงจะเห็นผลไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่กินให้น้อยลงและออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ หากคุณอยากลดน้ำหนักอย่างได้ผลและรวดเร็ว ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่อยากแนะนำให้ลองไปทำดูนะคะ หลายคนนะคะอาจคิดว่าการลดน้ำหนักหรือการลดความอ้วนเนี่ยทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กินอาหารให้น้อยลงและออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่จริงๆแล้วนะคะก็ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ ที่จะช่วยในการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายอีกนิด และเห็นผลได้ไวขึ้น เคล็ดลับลดน้ำหนักที่คุณอาจไม่รู้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ สี่ ข้อ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นลดกินเค็ม ถึงแม้ว่าจะกินอาหารน้อยลงแล้วนะคะ แต่หากว่าเรายังกินอาหารรสจัด โดยเฉพาะรสเค็มอยู่ ก็ยังเสี่ยงน้ำหนักลดลงยากขึ้นนะคะ เพราะว่าโซเดียมเนี่ยจะทำให้ตัวบวม โซเดียมที่สะสมอยู่ในร่างกายมากเกินความจำเป็นในปริมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่ง กิโลกรัมได้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักด้วยการรับประทานส้มตำปูปลาร้ายำต่างๆ โปรดระวังการปรุงด้วยนะคะ อย่าปรุงรสจัดจนเกินไป นอกจากนี้นะคะ การรับประทานอาหารรสเค็มๆนะคะ ยังเป็นการเพิ่มระดับฮอร์โมนหิวนะคะ จึงอาจทำให้เราแบบยิ่งเจริญอาหารมากกว่าเดิมได้อีกด้วย อยากจะแนะนำให้ลดการปรุงอาหาร ไม่ใช่แค่ลดเค็ม รวมไปถึงลดหวานจากน้ำตาล แล้วก็ลดมันจากไขมันไม่ดีด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ เน้นโปรตีน ไขมันดี แป้งเชิงซ้อน และใยอาหารสูง ช่วงลดน้ำหนักนะคะ นอกจากจะจำกัดปริมาณอาหารที่รับประทานแล้วนะคะ ควรเน้นไปที่อาหารประเภทโปรตีนดี เป็นโปรตีนดีก็คือจะเป็นไขมันจากสัตว์น้อยนะคะ ก็เช่นอกไก่ ไข่ขาว เนื้อปลาเลาะหนัง ถั่วต่างๆ แล้วก็ไขมันดีก็จะเป็นน้ำมันมะกอก อะโวคาโด แป้งเชิงซ้อนนะคะ ก็จะเป็นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต และใยอาหารสูงก็คือธัญพืชต่างๆ ผักผลไม้สด ไม่คั้นแยกกากนะคะ และอย่าลืมว่าต้องกินให้ครบห้าหมู่ทุกมื้อ ข้อสามค่ะ การรับประทานอาหารให้เป็นเวลา อย่าให้ลืมเรื่องการแบ่งมื้ออาหารออกเป็นหลายๆมื้อเพื่อให้อิ่มท้องอยู่ตลอดเวลาไปก่อน เพราะจริงๆแล้วนะคะ การปล่อยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดฟาสติ้งหรืออดอาหารบ้าง จะส่งผลดีต่อร่างกายได้มากกว่าค่ะ รวมถึงช่วงที่ลดน้ำหนักด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ การรับประทานอาหารให้ตรงเวลา ไม่มีมื้อย่อย มื้อว่าง มื้อสาย หรือมื้อดึก จะช่วยให้ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นมากกว่าค่ะ ข้อสี่ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการออกกำลังกายทั้งคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่ง หลายคนนะคะที่กำลังลดน้ำหนัก อาจจะวิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือเต้นแอโรบิกเป็นบ้าเป็นหลังนะคะ ซึ่งเป็นการเผาผลาญพลังงานส่วนเกินของร่างกายออกไปอย่างได้ผล แต่อันที่จริงแล้วนะคะ หากอยากออกกำลังกายด้วยคาร์ดิโออย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น แม้จะใช้เวลาเท่าเดิมนะคะ ก็จะต้องออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งควบคู่ไปด้วย เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง สามารถคาร์ดิโอได้ดียิ่งขึ้น เช่น กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้น หัวใจแข็งแรงขึ้น ก็จะสามารถวิ่งได้นานขึ้น ปั่นจักรยานว่ายน้ำหรือแอโรบิกได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของการลดน้ำหนักก็คือการมีวินัยในตัวเอง ทำให้ได้แบบเดิมๆ เรื่อยๆ นานๆ นะคะ ไม่ใจอ่อนเผลอกินอาหารพลังงานสูง หรืองดเว้นจากการออกกำลังกายไปนานๆ และต้องใช้เวลากับการลดน้ำหนัก อย่าใจร้อนนะคะ ไม่ควรลดน้ำหนัก ลดเกิน หนึ่ง กิโลต่อสัปดาห์ และไม่เกิน สี่ กิโลกรัมต่อเดือน เพราะหากน้ำหนักลดลงรวดเร็วเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อระบบต่างๆในร่างกาย และยังมีความเสี่ยงที่ว่าน้ำหนักจะกลับมาเท่าเดิมนะคะ หรือว่ามากกว่าด้วย เพราะการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเปลี่ยนไปได้อีกด้วยนะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ คนที่อยากลดน้ำหนักให้ได้ผลนะคะ โดยที่ไม่ใช่แค่การกินน้อยหรือแค่การออกกำลังกายนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆ ให้กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ Nack Knowledge ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ